เรื่องเล่าต่อมาที่บีจะเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะเป็นเรื่องของคุณดอนค่ะ เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องของผี ที่หมู่ห้าตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ในคืนวันพระนั้นนะคะชาวบ้านทั่วไปมักจะได้ยินเสียงร้องอย่างน่ากลัวแล้วก็เสียงของหมานี่เห่ารับกันถ้าเราฟังให้ดีๆแล้วก็จะมีทั้งเสียงร้องไห้คร่ำครวญทั้งเสียงแช่งชักหักกระดูกเสียงร้องขอความช่วยเหลือเรียกว่าเสียงนี้ได้ยินนานนับชั่วโมงค่ะอาจจะเป็นตอนหัวค่ำหรืออาจจะเป็นช่วงตอนดึก หมู่บ้านที่ว่านี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าหลังคาเรือนมีประชากรทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบคนชาวบ้านได้ยินกันจนชินชากันไปหมดแล้วเสียงของใครดังมาจากไหนทำไมถึงมีเสียงนั้นต้องย้อนกลับไปแบบนี้เมื่อประมาณสักสามสิบเจ็ดปีที่แล้วมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นผู้ตายชื่อว่าเยเนมค่ะเป็นชาวบ้านหมู่ที่ห้าหลังจากทำพิธีเผาศพเก็บกระดูกเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นญาติญาติของเยเนมเองก็รวบรวมเครื่องใช้ของเยเนมไปให้เยจับเป็นผู้จัดลงกระเซอเพื่อที่จะนำไปที่วัดตามธรรมเนียมตามความเชื่อ ในว่าเก็บไปให้วิญญาณของผู้ตายเนี่ยเอาไปใช้ในภพภูมิต่อไป ในจำนวนของใช้ของเยเนมนั้นก็จะมีพวกตลับหมากซึ่งทำด้วยเงินมีลวดลายสวยงามอยู่อันนึงนะคะซึ่งเป็นของมีราคามากที่สุดจากบรรดาของทั้งหมดค่ะ คือมันได้หายไปในที่ขณะจัดของอยู่ ญาติญาติของเยเนมเองก็ถามหาแต่ก็ไม่มีใครที่จะพบเห็นหรือว่ารู้เลยจนกระทั่งงานศพผ่านพ้นไปได้ประมาณสักสิบวันเยจับแกก็ร้องออกมาอย่างไม่มีปลีมีขลุ่ยแกบอกกูไม่ได้เอาของมึงนะอีเนมมึงไปให้พ้นกูไม่ได้เอาคุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยอีเนมมันจะฆ่าฉัน คุณผู้ฟังคะประโยคนี้ค่ะเรียกว่าจะได้ยินกันทุกครั้งเมื่อเยจับร้องขึ้นมาซึ่งเยจับเองก็ชี้ไม้ชี้มือบอกว่าเยเนมอยู่ตรงนั้นเยเนมอยู่ตรงนี้พร้อมกับขอให้ช่วยไล่เยเนมให้แกด้วย เมื่อนานเข้านานเข้าแกก็เลยต้องสารภาพว่าแกนี่แหละเอาไปแต่แกไม่บอกนะคะว่าของเนี่ยมันอยู่ไหน คือตอนแรกแกก็ร้องอยู่ทั้งวี่ทั้งวันตอนนั้น อายุอานามของแกก็น่าจะประมาณสักห้าสิบกว่าร่างกายก็ยังแข็งแรงแล้วแกก็ไม่ได้ร้องแล้วก็ชี้มือเท่านั้นนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวแกก็ถือไม้ถือมีดเนี่ยค่ะทำท่าจะไล่ฟันผีเยเนมผีที่แกเห็นบางวันแกไล่ฟันถึง สามสี่ กิโลเลยทีเดียวแล้วแกก็ย้ายที่นอนไปทุกวันเพื่อหนีการตามรังควานจากผีเยเนม แต่ก็อย่างว่าแหละนะคะหนีคนยังสามารถหนีพ้นแต่หนีผีเนี่ยไม่พ้นแน่นอนไม่ว่าแกจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแกก็จะเห็นผีเยเนมไปตามทวงตลับหมากกับแกทุกที่ แต่ว่าตอนนั้นแกชราแล้วเสียงร้องของแกก็ลดลงไปเยอะจนเหลือเฉพาะวันพระเท่านั้นค่ะแกถึงจะร้องวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันพระแกก็ปกติคุยดีรู้เรื่อง ทีนี้มันมีอยู่คืนหนึ่งค่ะยายจับเนี่ยไปหลบนอนจากผียายเนมที่บ้านของคุณดอนคุณดอนเล่าว่าคืนนั้นอากาศร้อนมากตัวคุณดอนกับเพื่อนประมาณห้าคนก็เลยนอนในห้องโถงกันคนละมุมกับที่ยายจับนอนตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะดึกโขแล้วล่ะนอนไม่หลับเพราะว่ายายจับเนี่ยแกร้องด่าของแกดังลั่นห้องไปหมด อยู่ๆแกก็ลุกขึ้นแล้วก็ถือตะเกียงเดินมาหากลุ่มของพวกคุณดอนพร้อมกับมีดในมือคุณดอนตกใจไม่กล้าขยับแต่ก็แอบหรี่ตาดูว่าแกจะทำอะไรทีนี้พอแกเดินมาถึงค่ะแกก็เอาตะเกียงยกส่องดูหน้าทีละคนทีละคนอย่างพินิจพิจารณาแล้วแกก็พูดขึ้นมานะคะว่า ไอ้คนไหนวะที่มันรับจ้างยายเนมมาฆ่ากู มือแกก็เงื้อมีดขึ้นทำท่าพร้อมฟัน หลังจากที่แกจ้องดูหน้าทุกคนแล้วแกก็พูดขึ้นมานะคะว่าเออนี่มันหลานกูนี่ว่ะ แล้วแกก็เดินกลับไปที่มุมห้องที่นอนของแกแล้วแกก็ร้องด่าผียายเนมต่อไปนะคะ นาทีระทึกขวัญผ่านไปตัวคุณดอนบอกผมกับเพื่อนๆทุกคนก็ลุกพรึบขึ้นโดยไม่ต้องบอกกันแล้วก็หลบเข้าห้องนอนใครห้องนอนมันทุกคนพูดประโยคเดียวกันนะคะว่าเนี่ยดีนะที่ยายแกจำได้ไม่งั้นล่ะก็คอขาดตายทุกคนแน่ๆนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะคะที่หมู่ห้าตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เรื่องราวของผีไปลักเอาของคนตำรวจก็ยังคงตามสืบตามจับได้นะคะคุณผู้ฟังแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยหรือโชคดีของโจรไปก็อาจจะตามจับไม่ได้ก็ลอยนวลแต่ผีนี่เขารู้นะคุณผู้ฟังไปขโมยเอาของของเขาถ้าผีมีฤทธิ์มีเดชยังคงยึดติดถือติดกับสิ่งของของตนเมื่อครั้งยังมีชีวิตแล้วก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคล้ายๆกับคุณยายในเรื่องเรื่องนี้ก็ได้นะคะ